สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับกิจกรรมแสนสนุกกับคุณครูกุ้งเช่นเคยนะคะสำหรับสัปดาห์นี้เราเรียนรู้ในหน่วยการเรียนรู้เรื่องต้นไม้ที่รักค่ะ และกิจกรรมในวันนี้ก็คือ ชื่อและลักษณะของต้นไม้ ก่อนที่เราจะไปเริ่มกิจกรรมนะคะ คุณครูกุ้งก็มีนิทานสนุกๆมาฝากเด็กๆ ไปรับชมกันเลยค่ะ
นิทานเรื่องต้นไม้ที่รัก เรื่องโดยวนิดาธนพฤกษ์ทิบดี ภาพโดยพรเนตรอร่ามมงคลวิชัย อ่านโดยคุณครูกุ้ง ฉันคือต้นไม้ สูงใหญ่ใบหนา ทุกต้นมีค่า มารู้จักกัน พูดถึงต้นไม้ มากมายหลายพัน คุณค่าอนันต์ ปลูกกันทุกที่ อย่างเช่นมะพร้าว เนื้อขาวน้ำมี หนูรู้จักดี ใบรีเรียวยาว เด็กๆเคยเห็นต้นมะพร้าวกันที่ไหนบ้างคะ มะม่วงมะขาม ไม้งามเนื้อขาว รดน้ำเร็วเข้า ติดดอกออกผล บ้านของใครมีต้นมะม่วง หรือว่ามีต้นมะขามกันบ้างคะ พันไม้นานา คุณค่ามากล้น ปลูกขายไม่จน สร้างบ้านสร้างเมือง ตั้งแต่โบราณ นานแล้วลือเรื่อง ไม้มากเต็มเมือง เลือกใช้ตามใจ เด็กๆลองสังเกตดูนะคะ ว่าต่อจากนี้จะเกิดอะไรขึ้น ผู้ชายคนนี้เข้ามาทำอะไรในป่านะเนี่ย แต่พอต่อมา เวลาเปลี่ยนไป ผู้คนโค่นใช้ ต้นไม้หมดลง อือหือ นี่มาตัดไม้ทำลายป่าชัดๆเลย แล้วพวกกระต่ายจะไปอยู่ที่ไหนกันล่ะเนี่ย เป็นเพราะมนุษย์ ขุดตัดถางพง ต้นไม้ลดลง ไม่ปลูกทดแทน เจ้ากระต่ายน้อยน่าสงสารจังเลย ไม่มีบ้านจะอยู่แล้วล่ะเพื่อนๆ ฉันคือต้นไม้ ไม่คิดโกรธแค้น ถ้าปลูกทดแทน ฉันแสนดีใจ เป็นแหล่งต้นน้ำ ชุ่มฉ่ำเย็นใส ผู้คนทั้งหลายได้ใช้ยังชีพ หนูเห็นประโยชน์ โปรดช่วยรักษา ต้นไม้มีค่า อย่าคิดทำลาย เรามาช่วยกันปลูกต้นไม้กันเถอะนะเพื่อนๆ
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่เด็กๆได้ฟังนิทานไปแล้ว เด็กๆก็จะได้รู้ว่าต้นไม้มีมากมายหลายชนิด มีประโยชน์นะคะ สามารถนำมาทำเป็นอาหาร นำมาสร้างบ้านได้ ถ้าเรามีในปริมาณที่มาก เราก็สามารถนำไปขายได้นะคะ สมัยแต่ก่อนจำนวนต้นไม้ก็มีอยู่มากมายเยอะแยะ แต่ก็ปัจจุบันมีคนตัดไม้ทำลายป่าทำให้มีปริมาณที่ลดลง คุณครูกุ้งก็อยากจะเชิญชวนเด็กๆนะคะ ถ้าหากว่าที่บ้านของเด็กๆมีพื้นที่ว่าง อยากจะให้เด็กๆช่วยกันปลูกต้นไม้คนละ1ต้นนะคะ ช่วยกันปลูกต้นไม้แล้วก็ดูแลรดน้ำพรวนดินให้ต้นไม้ของเราเติบโต โลกของเราจะได้น่าอยู่สวยงามนะคะเอาสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะคะ คือกิจกรรมชื่อและลักษณะของต้นไม้นะคะ คุณครูกุ้งอยากจะให้เด็กๆมีโอกาสได้ไปสำรวจบริเวณบ้านของตัวเองนะคะ ในขณะที่เด็กๆได้เรียนรู้อยู่ที่บ้านในช่วงสัปดาห์นี้นะคะ ลองออกไปดูซิว่าในบริเวณบ้านของเรามีต้นอะไรบ้างนะคะ โดยสามารถขอคำแนะนำจากคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครอง ถ้าเด็กๆไม่รู้ว่าต้นไม้ต้นนั้นที่เด็กๆสนใจนั้นมีชื่อว่าอะไร พร้อมกับถ่ายรูปหรือว่าถ่ายคลิปนะคะ ส่งลงมาในไลน์กลุ่มชั้นเรียนว่าต้นไม้ที่เด็กๆถ่ายรูปด้วยนั้นมันคือต้นอะไรนะคะ นอกจากนั้นคุณครูกุ้งอยากจะให้เด็กๆนะคะ รู้ได้ว่าต้นไม้มีอยู่ 3 ลักษณะด้วยกันนะคะ สำหรับลักษณะของต้นไม้มีอยู่ 3 ชนิดด้วยกันนะคะ มีไม้ผลนะคะ ไม้ผลคือต้นไม้ที่มีลูกเป็นผลสามารถรับประทานได้ คือกล้วย มะยม ขนุน ส้ม มะขาม มะม่วง ทับทิม มะนาว แล้วก็ฝรั่ง บ้านใครมีต้นไม้ลักษณะแบบนี้บ้างคะ สำหรับลักษณะต่อไป ก็คือไม้ดอกนะคะ ไม้ดอกคือไม้ที่ปลูกไว้เพื่อใช้ดอกเป็นประโยชน์นะคะ มีอะไรบ้างนะ มีดอกบัว มีดอกโป๊ยเซียน ดอกทานตะวัน ดอกกุหลาบ แล้วก็ชวนชมค่ะ ดอกบัวเราสามารถนำมาไหว้พระได้นะคะ ดอกโป๊ยเซียนมันลำต้นของมันจะมีหนามแหลมๆ เด็กๆต้องระมัดระวังนะคะ ส่วนดอกทานตะวัน บ้านใครปลูกดอกทานตะวันเหมือนไร่ผ้าทองบ้างนะ ดอกกุหลาบ ดอกกุหลาบเป็นดอกไม้ที่มีกลิ่นหอม สามารถนำมาจัดแจกันได้ แล้วก็ชวนชมนะคะ ชวนชมมีหลายสีด้วยกัน แต่ว่าเด็กๆต้องระมัดระวังอย่าไปโดนยางมันนะคะ มันจะมีอันตรายค่ะ สำหรับต้นไม้ลักษณะต่อไปก็คือไม้ใบนะคะ ไม้ใบเป็นไม้ที่ปลูกไว้เพื่อใช้ใบเป็นประโยชน์นะคะ อาจจะทำมาเป็นตกแต่งจัดสวนนะคะ หรือว่าอาจจะใช้เป็นสมุนไพรเป็นอาหารก็ได้ รูปที่คุณครูเอามาให้ดูนะคะ ก็จะเป็นไม้ใบที่ใช้ตกแต่งให้สวยงามนะคะ คุณครูกุ้งอยากจะให้เด็กๆร่วมกิจกรรมด้วยการสำรวจต้นไม้ที่บ้านของตัวเองนะคะว่าต้นไม้ที่อยู่ที่บ้านของเด็กๆนั้นนะคะ มีต้นอะไรบ้าง แล้วก็เลือกถ่ายรูปคู่กับต้นไม้นั้นมา1ต้น แล้วก็พร้อมบอกชื่อด้วยว่าเป็นต้นอะไร และระบุลักษณะนะคะว่าเป็นไม้ประเภทไหนนะคะ อย่างเช่น ถ้าเด็กๆบ้านใครมีต้นกล้วย เด็กๆก็ถ่ายรูปกับต้นกล้วยมา อาจจะทำเป็นคลิปก็ได้นะคะ แนะนำตัวเองก่อน แล้วก็บอกว่าสวัสดีค่ะ หนูที่บ้านของหนูมีต้นกล้วยค่ะ ต้นกล้วยเป็นไม้ผลนะคะ สวัสดีครับ บ้านผมมีต้นมะขามด้วย ต้นมะขามเป็นไม้ผล อย่างนี้ได้นะคะ แล้วก็ถ้าเผื่อว่าบ้านใครปลูกดอกทานตะวันเหมือนไร่ผ้าทองนะคะ เด็กๆก็สามารถถ่ายรูปคู่กันมา แล้วก็บอกได้ว่าที่บ้านมีดอกทานตะวัน ดอกทานตะวันเป็นไม้ดอกนะคะ ที่บ้านหนูมีดอกกุหลาบ ดอกกุหลาบก็เป็นไม้ดอกนะคะ หรือบ้านของใครมีต้นไม้สวยๆที่คุณพ่อคุณแม่ปลูกไว้ ที่บ้านของหนูมีต้นพลูด่าง ต้นพลูด่างเป็นไม้ใบนะคะ เด็กๆสามารถถ่ายรูปส่งมา หรือว่าถ่ายคลิปส่งมาด้วยก็ได้ คุณครูกุ้งบ้านคุณครูกุ้งก็มีนะคะ บ้านคุณครูกุ้งก็มีต้นมะม่วงนะคะ ต้นมะม่วงโอ้โหมีลูกมะม่วงด้วย ต้นมะม่วงเป็นไม้ผลนะคะ คุณครูกุ้งก็จะรอ รับชมภาพและคลิปของเด็กๆนะคะ โดยสามารถส่งมาทางช่องทางไลน์กลุ่มชั้นเรียนของเราได้นะคะ ก่อนจากกันไปเด็กๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ แล้วก็ขอฝากให้เด็กๆดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองหมั่นล้างมือบ่อยๆ จะออกไปในที่ไหนๆต้องสวมแมสตลอดเวลา พบกันใหม่ในกิจกรรมต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย